ครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ 18ครับผมสิงหาคม2565ครับผมเนาะมื้อนี้ครับผมจะมาตามเลขคู่บาให้ FC ทางช่องครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ เลขคู่บาครับผม เลขติดเดินดีมากครับผมเนาะ1 2 3ครับผมเด่น2ออก4 2ครับผมเลขติดนี่ประมาณ โอ้ ต้นแล้วครับผมยังไม่พลาดเลยครับผมเนาะ นี่ครับคู่บาจับคู่ให้ครับผม38เลขออก83กับพึ่งครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ จับคู่ให้38เลขออก83ครับผมนี่ครับ ก็ถือว่าเลขติดเลขวิ่งครับผมเนาะเดินดีมากครับผมนี่ครับเด่น2ออก42ล่างครับผม นี่ครับ ก็นี่ครับผมเนาะ ผมก็ได้ทำบุญกับคู่บาครับผม300 บาทครับผมเด้อเพราะว่าเลขบัญชีครับผมเนาะ <laughs> ครับคู่บาครับผม
สาธุสาธุ
ครับผม ผมได้แค่เลขวิ่งครับผมเนาะวิ่ง8ครับผม จับคู่ให้85 86 80ครับผมเนาะเด่น80ครับผมเด่น85เด่น86ครับผม ผมซื้อ3ตัวคู่บา586ครับผม
อืม
โอ้เสียดายครับผมเนาะ คันออก586เนี่ยโอ้แหะลาดครับผมเนาะ เสียดายมาก
เนี่ยครูบาบอกอยู่คันเลขบ่ติดในนี่นะบ่ต้องอันนั้นว่าเลขติดนี่
ครับผมแมนครับผม1 2 3ครับผมงวดที่แล้วนี่
เพราะมันบ่พลาดจากเทื่อนะ
ครับ
เพราะเลขติดนี่ เพราะมันสิมีเปอร์เซ็นต์กว่า
42เนาะ คู่บาเลขออกล่าง42เนาะ
แม่น
4เดินดีมากครับผมเนาะช่วงหลังมานี่4มาแรงช่วงหลังมานี้ครับผมนี่ครับ มาตามเลขคู่บาให้ FC ทั้งช่องครับผมบวลายครับผมเนาะให้คู่บาครับผมเขียนให้เลยครับผม
ปากกามาโลด
ก็ถือว่าเลขติดเลขวิ่งเดินดีมากครับผมเนาะ ของคู่บาบ้านโน่นครับผมนี่ครับ เสียดายมากครับผมเนาะงวดที่แล้วเนี่ย ผมซื้อ586ครับผม ซื้อ86ตั้งหลายครับผมออก83งวดนี้สู่ต่อครับผม
901
901คู่บาว่าครับผมเลขติด
เลขติดเลข1901มานี่สองตัวมาหนึ่งตัว
ครับผมคู่บา2ตัวมา1ตัว
สองตัวมาหนึ่งตัว วิ่ง วิ่งเจ็ด
วิ่ง7แม่นนะคู่บางวันนี้7มาแห้งครับผม วิ่ง7ครับเนาะคู่บาให้งวดนี้
เจ็ด ศูนย์
อากาศเปลี่ยนแปลงครับผม
เจ็ดหนึ่ง เจ็ด เก้า หกศูนย์ 69
คลิปนี้ครับผมเนาะฝากถึงครับผมเจ้ามือครับผมเนาะอย่าอันหลายครับผม อันเอาอันเอาครับผมเนาะเลขอัน หลายมากครับผมเนาะ จะให้คนซื้อตัวใดครับผมเนาะเลขอัน ถือครับผมเนาะก็ได้เครื่องเดียวครับผม ฝากถึงเจ้ามือด้วยอย่าอันเลขเยอะ <laughs> ไหนคู่บา
แค่นี้
แค่นี้สิครับ
แต่ว่า3กับ4มันจักสีใส่ตัวใดนี่
ครับ มี6คู่ที่คู่บา
แม่น
คู่บาเอานี่เตี้ยมาใส่นี่
แม่น
อ๋อ เอา7กับ6มาใส่901ครับผมเนาะ
แต่ว่า4กับ3นี่ก็สิมาคิดว่าน่าสิมาตัวนึงนี่
แม่นบ่คู่บา4 กับ3 เตี้ย
แม่นแต่ว่ามัน สิไปซับจับใส่อัน ตัวนี้บ่
ครับ
เพราะว่าจับใส่บ่ได้เพราะหนึ่ง อันตัว6กับ7นี่มันเป็นหลัก10ของครูบาเลยได้
ครับผมคู่บา คู่บาครับผมงวดนี้เริ่มดังนี่คู่บา72ครับคือบ่ครับผม72
มันของครูบาบ่มีในสูตรนี้ครูบาสิบ่เอาเลย
อ๋อบ่มี2เนาะมี 901 ครับผม
<coughs> บ่มี 2 แต่
72เริ่มดังแล้ว
ว่ามันอาจสิมาได้แต่ว่าตามสูตรของครูบานี่ตัวนี้มันบ่เคยพลาดนี่
ครับผม901ครับผมเนาะยังไม่เคยพลาดครับผมเลขติดครับผม
เลขติดนี่เพราะว่าคันเฮาสิไปใส่ตัวอื่นมันก็1%มันมีน้อย
แม่นครับครูบา
แม่นเฮาต้องมาจับใส่3ตัวนี่
79 70
ถ้า2 มาก็คือสิมีตัวนี้นี่29
71
20 21
ครับ
แต่ว่า1 120นี่มันสิบ่มาเดี๋ยว
แม่นบ่ครูบา
คันมาก็สิเป็น29เลย คิดว่านะ
29ดิ
ถ้าเขาว่ามี2
ถ้าเขาเจ้าให้เรื่องเดี๋ยวนี้72เริ่ม หายากแล้วครับผมเนาะเพราะว่า72ตั้งแต่เปิด คลิปมามือแรกครับผมหมู่บ้านนี่ครับผมเรียกลังเลขออก ตรงกันหลายเจ้าแล้วครับผม72นี่ครับ ครูบาให้เลขติด901วิ่ง7ทุกครูบาเดือน7เด้
เด่น 7 วิ่งเลย7
เดือน7 ครับผมเนาะ วิ่ง7ครับผมเนาะ นี่ครับผม7เม็ดเดียว วันที่1/9/65ครับผม
เพราะมันผู้ใดมักตัวใดก็ไปจับใส่เอาหน้า
ครับผม
แต่สำหรับครูบานี่สิบ่ให้หนีตัว <coughs> 3ตัวนี้
901ที่ครูบา
แม่น 901
อ๋อบ่นี้901ครับผมเนาะ
เพราะเฮ็ดอะไรมันก็มาอยู่แล้วตัวใดตัวหนึงดีบ่ดีสิมาคือกันคือกับสูตรนี้นี่
งั้นบ่ครูบา สูตรนี้1 2 3เนาะ
1 2 3
มาใส่7 กับ8ครูบาเนาะ
แม่น
1 2 3มาใส่7กับ8ครับผมกับเขา83ครับผมเด้อ กดนี้7กับ6ครับผมเนาะมาใส่901ครับผม
มันปกติมันก็เป็นหลักสิบอยู่แล้ว7กับ8ของครูบางวดก่อน
ครับผม
แต่ครูบากลับเบิด กลับมันลด
นี่เรียกคู่บาบอกกลับแต่บท8338
เพราะว่าอัน
อันคู่บาอยู่บ้านคู่บาครับอันบ่8338
ว่า 70% ว่าซั่น
70% โอ้ยขีดลายนั่นจะมือนะครับผมเนาะ จะมืออันลายผดครับผมฝากบอกจะมือเนี่ยห้ามอันลายเนี่ยครับผมเนาะ ห้ามอันเยอะ เพราะว่าลูกค้าจะแทงไหนไม่รู้ครับผมนี่ อันเป็น40 50ตัวครับผมเนาะ
แต่เลขติดนี่ครูบามักอยู่มีหนึ่ง มีหนึ่งนี่แหละ1กับ9นี่แหละนี่
หนึ่งกับเก่าทุกบา
แม่น
แต่คู่บาเด่นคู่เดียวครับผม6คู่นี่ขันมักแห้งๆครับผม
ครูบาแค่แม่เล่นครูบาก็สิเล่นสมมติว่าเล่นนักก็สิมีอัน79กับ71
อ๋อ 79 71ครับผมเนาะ
แต่ว่า3ตัวแท็กทิมบ่ได้เลยได้นี่70 71 79นี่
ครับผม70 71 79ครับผมเนาะเพราะว่าวิ่ง7ครับผม เดือน7
คัน7บ่มาในอันคันมันบ่มาคู่กันนี่คือ สิเป็น73 74ทันที
อ๋อ 73 74
นะ
ไอ้ที่คู่บ่าใช่นี่ติ
แม่น แต่ว่า 4 มันปัดมา 2เทื่อแล้วก็มันนี่
3 กับ 4 2 3เทื่อเลยคู่บ่า1 4 4 2 4 0 หาเนี่ยมันหลักลอยเทื่อหนึ่งครับผม เริ่มมาแล้วครับผม4นะครับเนาะ หลังจากประมาณโดดครับผมมาติดต่อกันเลยครับผมเนาะ4ครับผม
4เริ่มสิมาได้งวดนี้ก็ยังเด่นอยู่เด้อ4ครับ
เริ่มจะมาแล้วคู่บ่า เห็นว่าคู่บ่า
แม่น
4ขึ้นมาดูแท้ช่วงนี้ครับผมเนาะ
4 ก็ยังว่าเด่นอยู่มันหักสิไปใส่ตัวใดยังวะ ก็สิมา94มันก็สิพิลึกโพดนะ
ครับ เห็นแล้วคู่บ่าคันซี่มากกันนี่แล้วใช่นี่แล้ว นี่ครับ7กับ6นี่แหละครับผม7กับ6นี่คันซี่มา ก็ถือว่านะครับเนาะ เลข7กับ6นี่ครับผม ตรงกันหลายหม่องเลยครับผมเนาะ ครับผม
พร้อมสิสูตรมันนั่นซ้นกัน
ครับผมแมนคู่บ่าครับผม สูตรจะตรงกันครับผมเนาะคือกันครับผมเนาะนี่ครับ สูตรนี่ครับผม7กับ6นี่ตรงกันหลายหม่องมากครับผม
แต่ว่าของผู้ใดว่าบ่มีตัวจับก็คันมันนั่นก็คือมาจับใส่ซุมิโรดนี่
แม่นบ่คู่บ่า
แม่น
จับใส่901เด้
901นี่
901
เปอร์เซ็นต์สูงที่สิถือ
ครับผม นี่ครับผมเนาะ
แต่ครูบานี่ จะได้แค่นำตูสองตูนี่น่าบ่อยากได้หลาย
<laughs> ซื้อหน่อยโตโอกาสถึกหน่อยคู่บ่า
แม่นมันก็โอกาสน้อย
ครับผม โอกาสถึกหน่อยแต่ว่าถึกไม่ได้หลายครับผมเนาะ
แม่น
ซื้อหลายตัวเนี่ยก็โอกาสถึกหลายแต่ว่าได้น้อยครับผม ครับ
ก็สิซื้อหลายตัวมันผัด
<laughs> เปลืองเงินที่กูบ่า
ได้น้อยบาทนี่เปลืองเงิน
ได้น้อยบัดนี้ครับผมลงทุนหลายได้น้อยครับผมบัดนี้มันซื้อน้อยโต
ดีบ่ดีไปถึก
ได้หลายแต่ลงทุนหลายลงทุนน้อยบัดนี้
ดีบ่ดีไปถึกเลขการบุคุ้มหัวทืนซะ
แม่น บ่คุ้มครับผมครูบา
เออ
ผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม เลขวิ่งครับผมเนาะ7เม็ดเดียวครับผม เลขติด901ครับผมเด้อครูบาจับคู่ให้ครับผมเนาะ6คู่ครับผมบนล่างครับผมเด้อ70 71 79 60 61 69ครับผมเนาะ เด่นก็คือหลัก7ครับผมเด่นหลัก7ครับผมเนาะ71 79แล้วก็ล่องครับผม
วิ่งเลย
70ครับผม
วิ่ง7หลัก10ไปเลย
บนมุกว่า
น่าสิเป็นบนงวดนี้
แม่นผมมากระบนครับผมผู้บ่า วิ่ง 7หลัก 10บนครับผมเนาะ
คิดว่าน่าจะเป็นบน
นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมกับสุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้แฟนคลับทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับผมเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม นี่ครับงวดนี้งวดที่แล้วครับผมเนาะนี่งวดนี้ครับผม